ไอ้นี่เหนียว
สวัสดีครับ วันนี้เป็นไงครับ มีใครได้ตามหรือเปล่าครับ ฮานอยร้อยล้านนะครับผม วันนี้ที่ให้ไปนะครับเป็นเด่นเก้านะครับรองสี่นะครับผม แล้วก็จะเป็นตัวที่เจาะไว้นะครับสองตัวนะครับ จะเป็นจะเป็นอ่าเก้าสอง เก้าสี่เก้าห้าสองสี่ สี่ห้านะครับ แล้วก็กันไว้ที่สองห้านะครับ อ่าน้อยปกตินะครับ นี่ฮะ ตรงๆนะครับสองตัวเลยนะครับสองตัวตรงๆเลยนะครับ
เจาะสามตัวให้ไปในคอมเมนต์
อ่าเก้าแล้วก็สี่นะครับผม แล้วก็ส่วน สามตัวนะครับ วันนี้นะครับไม่ได้ลงให้นะครับ แต่ไปลงในคอมเมนต์ให้นะครับ เป็นตัว
สองเก้าสี่
สอง
เก้าสี่
เก้าสี่นะครับสามตัวนะโหพลาดอีกแค่ตัวเดียวเองนะครับผม
พรุ่งนี้กลับ
ใครนะครับที่ อ่าวิ่งนะครับ รูดเก้านะครับ แล้วก็วิ่งเก้านะครับ บนนะครับ วันนี้ครับรวยครับ วันนี้รวยรวยครับผม ยังไงก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลงให้ใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ อ่า กด กระดิ่งไว้นะครับ แจ้งเตือนไว้นะครับ เดี๋ยวจะไม่พลาดนะครับกับ คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยครับ สวัสดีครับ